เอาครับ คลิปนี้เรามา begin code กันในส่วนของ Shift Operator นะฮะในภาษา Golang นะฮะว่ามันทำงานยังไง ก่อนอื่นนะฮะมาดูเว็บไซต์ Golang Spec ฮะในส่วนของ Operator นะฮะ เลื่อนลงมาด้านล่าง เราจะเห็น topic ที่เขาเขียนเกี่ยวกับ Shift Operator ไว้นะฮะว่ามันทำงานยังไงกันแน่ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนครับว่า Operator นี้มันเรียกว่ายังไงบ้าง อันนี้เขาเรียกว่า left shift นะฮะ operator ส่วนอันนี้เขาเรียก right shift operator นะฮะ right shift ทีเนี้ยไอ้สองตัวแปรเนี้ยมันจะทำงาน กับเลขฐาน2ฮะ ก็คือเดี๋ยวผมจะลองสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวก่อนว่ามัน หมายความว่ายังไงกันแน่ dot tf ครั้งนี้ผมขอปริ้น3อย่างเลยนะฮะ ก็เป็น %t slash t %v slash t %b b นี่คือการปริ้นเลขฐาน2ออกมานะฮะว่ามันมีค่าเลขฐาน2เป็นค่าอะไรกันแน่ ผมก็จะใส่ x ไป3ตัว โอเค ลองรันมาดูกันนะฮะ สังเกตนะฮะว่ามี type เป็น int 4 แล้วก็เลขฐาน2ของมันคือ 100 นะฮะ ถ้าใครยังไม่รู้จักเลขฐาน2เดี๋ยวผม walk through ให้แบบสั้นๆเร็วๆนะฮะว่ามันคือเลขมันมา จากรูปแบบไหนกันแน่ ผมยกตัวอย่าง0เนี่ย เลขฐาน2มันคือ0ฮะ1เลขฐาน2มันคือ1ฮะ ส่วน2เลขฐาน2มันคือ10ฮะ เพราะแต่ละ position อ่ะมันจะ contain ได้แค่ มันจะเก็บค่าได้แค่0101 เท่านั้นฮะ ก็คือเป็นเลขฐาน2ส่วน3เนี่ย มันคือค่า11ฮะ ทีเนี้ยมันเต็มแล้ว2ค่า ทีเนี้ยมันก็จะกระเถิบ position มาเป็น100ฮะ ก็คือ4นั่นเอง ทีนี้ shift operator มันทำงานยังไงฮะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้1ตัวฮะ อย่างเช่นผมจะ shift x ไปทาง left นะฮะ1 copy มาปึ๊บ y ใส่เข้าไป ลองปริ้นมาดูฮะว่าผลลัพธ์เป็นยังไง อ๋อ ผมลืมขึ้นบรรทัดใหม่ สังเกตนะครับว่า ค่า value ที่ได้ของ y เนี่ยมันจะเป็น8ฮะ ส่วนเลขฐาน2ที่ได้มันจะ add 0เข้ามาทางด้านขวาให้เรา ค่ามันเลยเป็น8นะฮะ ทีเนี้ยผมไม่อยาก จะบอกไงดี เดี๋ยวผมลองอีกตัวแปรนึงก่อนนะว่ามันจะเกิดผลอะไรดีกว่า ผมลอง shift right หนึ่งที ไปทางด้านขวา โดยใส่ตัวแปร z เข้าไป Z เข้าไปก่อนครับปึ๊บลอง run สังเกตฮะผม shift ไปทางขวาเลขมันจะเหลือ2นะฮะคือมันเอาบรรทัดเนี่ยมันเอา4มาทำงาน ก็คือ shift ไปทางขวาหนึ่งทีสังเกตฮะเลข0มันหายไป1ตัว ทีเนี้ย ผมไม่อยากให้จำว่ามันเพิ่ม0ทั้งขวาลด0ทั้งขวานะฮะเขาเขียนคำจำกัดความไว้มาอย่างนี้ครับเขาบอกว่า left shift 1เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ x คูณ2ฮะก็คือเรา left shift ไป1ที4มันคูณ2มันก็เลยเป็น8ฮะส่วน right shift เนี่ยมัน same as ก็คือหาร2ฮะก็คือว่าถ้าเรา ไปทางขวาหนึ่งทีมันมีค่าเท่ากับหาร2ฮะทีเนี้ยผมลอง shift ไป2ทีฮะในตัวแปร x ค่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ค่ามันเป็น16นะฮะ มันไม่ใช่แบบว่า shift left ไป2เนี่ยมันไม่ใช่กับว่าค่า x คูณด้วย2หรือค่า x คูณด้วย4นะฮะมันคือการทำงานคือ x คูณ2คูณ2 2รอบนั่นเอง ก็เป็นแบบ4 8 16อะไรเงี้ยฮะ อันนี้เป็นความหมายของการใช้ shift operator นั่นเองในภาษา Golang นะฮะ เอาละครับก็น่าจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆฮะในภาษา Golang ในการใช้ shift operator ฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ